มาทุกคน คือผมมีเรื่องจะถาม
Танцы, мы устроим танцы.
คลิปนี้แหละครับ ผมมีเรื่องจะถามเกี่ยวกับคลิปนี้ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เดี๋ยว นี่ครับ ใครรู้บ้างว่า นี่คืออะไร นี่ มันคืออะไรอ่ะ ตัวหนังสือไม่เกี่ยวครับ เนี่ย เนี่ยทุกคน มันคืออะไรอ่ะ ผมอยากรู้มากเลย ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย หรือถ้าเจ้าของช่องมาเห็นก็บอกหน่อยว่ามันคืออะไร